กราบสวัสดีท่านผู้รับชมท่านผู้รับฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เปน่าจะพาทาสแมวมาพบกับเกมที่มีชื่อว่า Lucky Nero นะคะ ซึ่งนะคะเกมนี้ก็เป็นเกมของค่าย PG เหมือนเดิมนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาดูว่าเขาจะแตกให้เราหรือเปล่านะคะ เริ่มจากการเลือกจำนวนการ bet นะคะ ก็มาดูค่าใช้จ่ายในการซื้อฟีเจอร์กันเนาะว่า bet ที่ 8 บาทเนี่ยการซื้อฟีเจอร์เนี่ยจะอยู่ที่ 600 บาทเรายังไม่สู้นะคะ เราจะสู้ไปที่ 4 บาทก่อนนะคะ ซื้อฟีเจอร์ที่ 300 บาทค่ะก็โอเคนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เขาก็จะบอกจำนวนการหมุนของเราเนาะว่ารอบหมุนอะเราจะได้เท่าไหร่นะคะ ดูไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ขออีกสักหนึ่งพอนะคะมาแล้วค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้นะคะ ได้ค่ะ รอบนี้นะคะ การหมุนก็จะเป็น 12 รอบหมุนฟรีนะคะ หมุนโดยอัตโนมัติให้เรานะทุกคน โดยไม่ต้องกดอะไรนะคะ เริ่มหมุนรอบที่ 1 เลยนะคะ ทุกคนมาแล้วค่ะ คูณ 2 นะคะ ชนะ 6 นะคะA มาค่ะ คูณ 2 นะคะ ชนะ 24 ค่ะ ไปค่ะ QJ นะคะ ชนะ 4 บาท 9 บาทอยู่ที่ 10 ค่ะ ไปค่ะ ไปต่อเลยค่ะทุกคน16 บาท 32 บาทเข้าไปแล้วนะคะ คูณ 2คูณ 4 คูณ 6 เพิ่มมาค่ะ เราเจอแมวเหมียวนะคะ ไปต่อค่ะ 36 บาทนะคะ มีอีกไหมมีอีกไหมได้ค่ะ 28 บาทนะคะ คูณเข้าไปค่ะ ไปเลยค่ะปังๆนะคะ อย่าเพิ่งหมดนะคะ อย่าเพิ่งหมดนะคะ ไปนะคะ คูณ 8 เริ่มนะคะ ครั้งนี้ได้ big win แล้วค่ะ big win นะคะ ไปค่ะ อย่าหยุด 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 เขาจะให้เราเท่าไหร่ เขาจะให้เราเท่าไหร่นะ จะขึ้น mega ไหมmega จริงๆค่ะ mega win นะคะ 159 บาทค่ะทุกคน เราซื้อฟีเจอร์ไปที่ 300 บาทนะคะ ไปต่อเลยค่ะ เริ่มนะคะ คูณ 16 ค่ะทุกคน ไปค่ะ ทีนี้ตัวคูณเรามากขึ้นแล้วนะคะ เราก็รออย่างเดียวให้เราหมุนตกนะคะ 20 แล้วค่ะทุกคน เจอแมวเหมียวเข้าไปนะคะยังไม่ได้อะไรนะคะ ไปต่ออีกไหมนะคะ24 บาทนะคะจำนวนการคูณเราเพิ่มขึ้นเราก็จะได้ตังค์เพิ่มขึ้น 248 บาทแล้วค่ะทุกคน ว้าวนะคะ big win big win มาแล้วค่ะ จะถึงขั้น mega ให้เราหรือเปล่านะคะ mega win ไหม mega win ไหมรอบนี้นะคะอย่าหยุดนะคะ mega win มาจริงๆค่ะ ไปต่อค่ะ อย่าได้หยุดค่ะ ก้อนโตแล้ว super mega win ต้องมาไหมอะอย่างเงี้ย super mega win ต้องมาแล้วนะคะ มาจริงๆด้วยนะคะสำหรับ super mega win ตานี้นะคะ โอ้โห ทุกคนเหลืออีก 7 รอบหมุน super mega win เข้าแล้วนะคะ ตอนนี้ 272 บาทค่ะทุกคนวู้ สุดยอดไปเลยนะคะ ชอบนะคะเหลืออีก 6 รอบ เรามาลุ้นกันนะคะ คูณ 22 ค่ะ ตัวคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราก็เหลือหมุนให้ตกนะคะ เขาจะได้คูณให้เราเยอะๆนะคะ มีไหมรอบคูณนะคะ เป็น 26 นะคะ คูณเพิ่มขึ้นนะคะทุกคนชนะ 3 บาท เงินรางวัลรวม 89 บาทค่ะทุกคน ไปต่อเลยค่ะ big win เข้าอีกแล้วนะคะ นี่การซื้อฟีเจอร์รอบแรกของเรามันปังมากนะคะ big win รอบนี้นะคะ หยุดให้เราที่ 89 บาท เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เหลืออีก 3 รอบหมุนค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ยังไม่มีอะไรตัวคูณเนี่ย28 เข้าไปแล้วนะคะ ถ้าหมุนตกก็คือปังนะ แต่เราก็กำไรแล้วล่ะค่ะทุกคนนะคะ รอบสุดท้ายจะมีอะไรไหม น่าตื่นเต้นไหมไม่มีนะคะ ตัวคูณเพิ่มแต่เราหมุนไม่ตกก็เท่านั้นนะคะมาดูเงินรางวัลรวมกันนะคะ 538 บาทค่ะ กำไรก็ 238 นะคะ ซึ่งเราซื้อฟีเจอร์ไปแค่ 300 บาทนะคะต่อไปนะคะ เราจะมาดูการ bet จะซื้อฟีเจอร์อีกสักรอบหนึ่งเนาะทุกคน ยิ่ง bet เยอะเนี่ย จะบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายในการซื้อฟีเจอร์เนี่ยมันก็เยอะนะคะ เราก็จะมา bet ที่ 4 บาทเบาๆอีกสักรอบหนึ่งดีกว่านะคะ ยังไงเราก็กำไรแล้วค่ะ ก็ลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเกมมันเป็นยังไงนะคะ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ 300 บาทเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า ถ้าเราเพิ่มจำนวนการ bet เยอะนะคะ เขาก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ bet 20 บาทเมื่อกี้นะคะ เอาที่ bet ขั้นต่ำเหมือนเดิมของเราดีกว่านะคะ ไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆดูให้เข้าใจเกมนะคะเริ่มเลยค่ะ ดูนะคะ เขาก็จะบอกจำนวนการหมุนของเราเหมือนเดิมนะคะขออีกสัก 3 ตัว จะเป็นไปได้ไหมเอ่ย จะเป็นไปได้ไหมเนาะไม่ได้แล้วนะคะ ก็เหลืออีกที่ 2 ตัวเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะคะ จงมาค่ะ จงมาจงตกนะคะตกจริงๆนะคะ รอบนี้จำนวนการหมุนฟรีนะคะ 10 รอบ ทุกคนเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาจะแตกให้เราอีกหรือเปล่านะคะ แตกซ้ำแตกซ้อนหรือเปล่านะคะรอบแรกไปเลยค่ะทุกคน จำนวนตัวคูณเพิ่มนะคะ ถึงยังไม่ได้อะไร แต่จำนวนตัวคูณเราก็เพิ่มไปแล้ว เราเหลืออีก 8 รอบหมุนนะคะ จำนวนตัวคูณก็เพิ่มเป็น 4 เพิ่มเป็น 6 นะคะ หมุนตกพอดีคูณไป 28 บาทนะคะ ไปต่อค่ะทุกคนเหลืออีก7รอบหมุน ไปไปไปจะตกให้เราไหมเอ่ย จะได้ไหมนะคะ คูณ6นะคะคูณ10ค่ะ เราเจอน้องแมวเหมียวทองนะคะ ให้โชคเรานะคะ คูณไปแล้วนะคะ56บาทแตกแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ ซื้อฟีเจอร์ที่300ครั้งนี้เหมือนเดิมนะคะ เขาจะแตกให้เราอีกไหมเนาะอีก5รอบหมุนนะคะ คูณ10นะคะทุกคนได้เท่าไหร่ก็คูณไป10นะคะ คูณ12ค่ะ ได้ตัวคูณเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างนี้เราก็อยากได้ที่จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเนาะ แต่ไม่เป็นไรตัวคูณเพิ่มเขาอาจจะไปตกให้เราแบบรอบท้ายๆนะคะเราก็ไปกันต่อเลยนะคะ กับการหมุน2รอบสุดท้ายเนาะ ไปค่ะทุกคน ชนะ2บาทคูณ14ก็เป็น36บาทนะคะ อีก2รอบสุดท้ายนะคะ จะแตกให้เราไหม เพิ่มขึ้นเป็น33บาทแล้วค่ะทุกคน อีก2รอบสุดท้ายค่ะ จะมีรอบนี้กับรอบสุดท้ายนะคะ ไปค่ะ ได้ตัวคูณเพิ่มเป็น18นะคะ ถ้ารอบสุดท้ายแล้วหมุนตกเนี่ย จะโอเคมาก คูณเข้าไป18นะคะจำนวนเงินเรา รอบนี้ไม่ได้อะไรนะคะ มาดูจำนวนเงินรวมกันเลยค่ะทุกคน124บาทนะคะ รอบนี้เราก็ขาดทุนเนาะ เพราะเราซื้อฟีเจอร์ไปที่300บาทนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ ยังไงเราก็มีกำไรเหลืออยู่แล้วนะคะ เราก็จะมาลองหมุนเองบ้างดีกว่าเนาะ รอบนี้นะคะ หมุนอยู่ที่20บาท ไปเลยแล้วกันนะคะ กดหมุนเลยค่ะ อันนี้คือเราหมุนเองนะ เราไม่ได้ซื้อฟีเจอร์ เราก็ต้องกดหมุนเองตรงกลางนะคะ หมุนไปเลยค่ะ จะได้ไหมเนี่ย รอบนี้นะคะ ลองหมุนเองบ้างเนาะ ไม่ได้ซื้อฟีเจอร์ รอบนี้ไม่ได้นะคะ ไม่แตก ไม่เป็นไรค่ะ กำไรของเราก็จะเอามาหมุนเองต่อนะคะ หมุนที่8บาทค่ะ ลองดูนะคะ กดหมุนเองเลยพรึบไปค่ะทุกคน มีไหม มีอะไรให้เรานิดหนึ่งไหมนะ ลงทุนไป8บาท ได้ตัวคูณเพิ่มนะคะ แต่ว่า ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้อะไรหมุนเองอีกสักรอบหนึ่ง8บาทนะคะ8บาทรอบนี้ก็ยังไม่ได้อะไรนะคะทุกคน ก็ไม่เป็นไรจ้าลอง4บาทอีกสักรอบ จะมาไหม จะมาไหมนะคะ ลงทุนไปน้อยก็ไม่ได้อะไรนะคะ ก็12บาทอีกสักรอบแล้วกันนะ เนาะ ลองไปนะคะ หมุนให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ไปเลยค่ะ รอบสุดท้ายจะมาหรือเปล่านะคะ จะได้อะไรกลับมาไหม ก็ยังไม่ได้นะคะ งั้นวันนี้เปน่าพอแค่นี้ก่อนเนาะ ก็กำไรมาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ทาสแมวต้องลองนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย